ข้างบนอันแรกเลยอ่านว่า กอากา ต่อมาคำที่สองอ่านว่า
อ กา
ตอ อาตา ต่อไปคำที่สามอ่านว่าอ อา อามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะลูก คำแรกข้างบนสุดเลยที่มีกอไก่กับสระอาเราจะอ่านว่ากอ อากา ต่อมา ที่มีตอเต่ากับสระอา เราจะอ่านว่าตอ อา ตา และสุดท้ายที่มีออ่างกับสระอาเราจะอ่านว่าอ อา อา เก่งมากเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวครูบิวจะสอนก่อนแล้วครูบิวจะให้เด็กๆอ่านทีละคนโอเคไหมคะ หน้าต่อไปเด็กๆดูไปด้วยนะเด็กๆจะได้รู้เดี๋ยวเปิดไปหน้าต่อไปเลยลูก หน้านี้หน้าที่7ค่ะ หน้าที่7นะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่7เลยลูก ถึงเด็กๆจะปิดไมค์อยู่เด็กๆก็อ่านตามครูบิวได้นะลูกเดี๋ยวครูบิวจะให้เด็กเปิดไมค์แล้วอ่านให้ครูบิวฟังทีละคนนะคะแต่ตอนนี้ให้เด็กปิดไมค์ก่อนให้เด็กฟังครูบิวอ่านก่อนนะคะ เปิดหน้าที่7เอามือชี้ไปด้วยนะที่หนังสือของตัวเองจะได้รู้นะลูกว่าครูบิวอ่านตรงไหนตรงนี้คำว่า มีนอหนู นอหนูกับสระอาตรงนี้อ่านว่า นอ อา นา นอหนูกับสระอาอ่านว่านอ อา นา ต่อมาที่เป็นรูปช้างที่เป็นมีสีขาวๆตรงนี้เขาเรียกว่า งา งองูกับสระอาอ่านว่า งอ อา งาโอเค งอ อา งา ต่อมาคำข้างล่างตรงนี้ อ่านว่าขามีขอไข่กับสระอา อ่านว่าขอ อา ขา ขอ อาขา เยี่ยมมากๆเลยแล้วต่อมา คำนี้ที่มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย อ่านว่าพา มีพอพานกับสระอานะลูกอ่านว่า พอ อา พา พอ อา พา ชี้ไปด้วยนะ ต่อไปที่เด็กผู้ชายกำลังทาสีอยู่มีทอทหารกับสระอาอ่านว่าทา ทอ อา ทา ทอ อา ทา และคำสุดท้ายที่มีเด็กผู้ชายกำลังหาของอยู่ มีหอหีบกับสระอา อ่านว่า หอ อา หา เห็นไหมลูก หอ อา หา เด็กๆสังเกตไหมว่าสระอาจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะเสมอลูกเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ สระอาจะอยู่ด้านหลังของตัวพยัญชนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ครูบิวจะให้เด็กๆเปิดไมค์ทีละคนแล้วนะ แล้วให้เด็กๆอ่านนะลูก โอเคไหมคะ เฟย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 เปิดก่อนลูกคนแรกเลยเฟยเฟย เฟยเฟยลองอ่านคำนี้ซิกออะไรลูก
ก
อา
อา
กา
กา
โอเค ต่อไป ตออะไรลูก
ตา
ตอ
ตา
กูดจอบเก่งมาก ต่อไปคำนี้ลูก ออะไรคะ
อา
อา
ตา
อา เก่งมากค่ะ
อา
เห็นไหม ต่อไป เฟยเฟยปิดไมค์ก่อนลูกปโน ปโน ปโนเปิดไมค์ก่อนลูก โอเค
เปิดไมค์แล้วครับครูบิว
ปโนอ่านคำนี้ให้ครูวิวฟังกับเพื่อนๆฟังสิลูกนออะไรคะ
โนอานา
กูดจอบเก่งมาก ต่อไปคำนี้ลูกงออะไรคะ
งอ งู
งอ อา
อา งา
งา กูดจอบ อีกหนึ่งคำ คำนี้ลูกขออะไรคะ
ขออาขา
กูดจอบเก่งมากเลยครับ ปันโน ต่อไป ปันโนปิดไมค์ก่อนลูก
ปิดไมค์ก่อน
โอเค สนุก สนุกคนเก่งเปิดไมค์ก่อนลูก โอเค
ครับ
สนุกอ่านคำนี้ให้ครูวิวกับเพื่อนๆฟังซิพออะไรลูก
พอฮา
พอ อา พา
เสียงอ้าปากเยอะๆลูกพออาอ้าปากเยอะๆ
พอ
พอ
อา
พอพอ
พอ ลูกพอ
พอ
อา
พอ พออาพาพูดชัดๆ
พออาพา
ต่อไปสนุกคำนี้นะลูก ทออะไรคะ
พออาทา
พออาทา
กูจอบเก่งมาก แล้วคำสุดท้ายลูกหออะไรลูก
หอ
อาหา
หาร ออาหาร
หอ กูดจอบ
หอ อา
หออาหา สนุกเก่งมากเลย สนุกปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนอ่านทุกๆคนเลย ต่อไปปาเจ ลูกปาเจ ปาเจเปิดไมค์ก่อนแล้ว ป้าเจอ่านคำนี้ให้เพื่อนๆกับครูบิวฟังสิลูกกออะไรคะ
กออากา
อ
อากออากา
กา
ต่อมาคำนี้อะลูกตออะไรคะ
ตออาตา
อ
ตออาตา
อ
ตออาตา
อ ตาตา
ไม่เป็นไรลูกตออาตาเก่งแล้วป้าเจเก่งแล้วลูกอ่ะเพราะว่าเด็กๆเพิ่งฝึกอ่านวันแรกลูกไม่เป็นไรอ่ะป้าเจคำสุดท้ายลูกออะไรคะ
ออาอา
ออาอา
อ
อา
อา อา
อาโอ้จอบป้าเจเก่งมากเลย ต่อไปอ่ะป้าเจปิดไมค์ก่อนนะ ต่อมา แคแบร์ลูกแคแบร์ แคแบร์อ่านคำนี้ให้เพื่อนๆกับครูบิวฟังหน่อยลูก
นออานา
Good job ต่อมางออะไรคะ
งออางา
Good job คำสุดท้ายขออะไรลูก
เธอขออาขา
Good job เก่งมากๆเลยต่อไปแค่แบร์ปิดไมค์ก่อนนะ ต่อไปวาเลนไทน์
มาลูก
วาเลนไทน์อยู่ไหนลูกวาเลนไทน์ โอ้ good job ต่อไปคำว่าอะไรลูกคออะไรลูก
ทหาร เขาทำอะไรอยู่
ทออะไรลูก
ทออะไรล่ะ ทออาอะไร
ทออาคา
Good job
เออ
ทออาทาสุดท้ายอะไรลูกคำนี้ หออาหา เก่งมากเยี่ยมมากครับวาเลนไทน์ต่อไป เหลือใครอีกนะ ฮาร์ด ฮาร์ด
อันนี้จะเสร็จ อันนี้
ฮาร์ดอยู่ไหนลูกฮาร์ดครับ ฮาร์ดเปิดไมค์ก่อนลูกฮาร์ดเปิดไมค์ก่อน โอเค ฮาร์ดอ่านคำนี้ให้ครูบิวกับเพื่อนๆฟังหน่อยลูกกออะไรครับ
กออากา
Good job ต่อมาตออะไรลูก เปิดไมค์ก่อนลูก
เปิดไมค์ก่อนลูก
ตออะไรคะ
นี่คำนี้คุณครูบิวถาม
ตออาอะไรลูก
ตออาตา
Good job คำสุดท้าย
คำสุดท้าย
ออะไรลูก
ออะไรลูก
อาอา
Good job ฮาร์ดเยี่ยมมากเลย ฮาร์ดปิดไมค์ก่อนนะลูก
ก่อนนะลูก
ต่อไปดัมเบล
อะไรครับนอนะครับนอ
โน
อา
อา อา
นา ถูกต้อง
กูเจอมากดัมเบลต่อไปคำนี้อะลูกงออะไรคะ
อะไรครับ
โน
อา
อา
งา
งา
งออางากูจอบคำสุดท้ายแล้วลูกขออะไรครับดัมเบล
หอ
อะไรต่อสระอะไร
สาอา
อะไร
อนุ
ขอ
อา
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 ขา
หา
กูจอบดัมเบลเยี่ยมมากครับผมเก่งมากๆเลยอู้เด็กๆเก่งทุกคนเลยอ่ะต่อมาคอปเตอร์คอปเตอร์ลูก คอปเตอร์เปิดไมค์ก่อนครับ
โอเคครับ
คอปเตอร์อ่านคำนี้ให้ครูบิวกับเพื่อนๆฟังซิพออะไรครับ
พออาพา
โอคาคา
พออาพา
โอคาคา
โทพา
คาคา
โท
โท
อาหอหอ
หอ
หออาหา
อาหา
คอปเตอร์เยี่ยมมากเลย good job มากเลยครั้งแรกอ่านได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วลูก
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคเยี่ยมมากอ่านมีเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้อ่านอีกไหม
อ่ะปิดไมค์ลูกปิดไมค์อ่ะปิดไมค์ไป
พายครับบอกเร็ว
พายโอเคน้องพาย พายครับพายอ่านคำนี้ให้เพื่อนๆกับครูบิวฟังสิลูกกออะไรครับ
กอ
ออา
ดัง
ดังๆลูก พายเก่งพายมั่นใจพายอ่านได้ลูกอ่านดังๆกออะไรครับ
อ อากา
กออากาต่อมาตออะไรลูก
อากา
ๆ
กูจอบแล้วสุดท้าย
ตา
อันนี้ตออาตา
ตออาตาแล้วคำสุดท้ายออะไรลูก
ตอ
อ
อ อา อา
อา
กูจอบอู้เก่งมากเลยตบมือให้เด็กๆทุกคนเลยกูจอบมากๆเลยเด็กๆเปิดไมค์ได้แล้วลูกเด็กๆเปิดไมค์ได้แล้ว
เจ็บไปหมดเลย
ยังไม่พอไม่เสร็จ
เด็กๆเก่งมากๆเลยครับ เด็กๆก็ได้ฝึกการอ่านสระอาไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ครูบิวก็มีกิจกรรมนะครูบิวมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เด็กฟังดีนะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ อัดเป็นคลิปนะลูก อัดเป็นคลิปวิดีโอการอ่านสระอานะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูบิวดูด้วยนะลูกโอเคไหม
โอเค
ที่เราอัดไปให้อัดเป็นวิดีโอนะคะแล้วก็ส่งมานะลูกโอเคไหมคะ
โอเคไหม